รวมมาตรการพักหนี้ช่วยเหลือประชาชน มาตรการพักหนี้ของสถาบันการเงินที่อยู่ในสังกัดกระทรวงการคลัง ช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม นายพรชัย ธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า สถาบันการเงินเฉพาะกิจ ภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง ได้จัดทำมาตรการช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และผู้ประกอบการ ผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยการพักชำระหนี้ และสนับสนุนสินเชื่อเพิ่มเติม โดยมีรายละเอียดดังนี้ ธนาคารออมสิน 1. มาตรการพักชำระหนี้ โดยการพักชำระหนี้เงินต้น และดอกเบี้ย นาน 3 เดือนสำหรับลูกค้าสินเชื่อทุกประเภท สามารถยื่นคำขอเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 2. มาตรการสนับสนุนสินเชื่อ 2.1 สินเชื่อสำหรับลูกค้ารายย่อย วงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0 ต่อปี ในปีแรก ปลอดชำระเงินคืน 3 เดือนแรก ระยะเวลาผ่อนชำระ 3-5 ปี 2.2 สินเชื่อเคหะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน 1 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0 ต่อปี ในปีแรก ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน 40 ปี 2.3 สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม วงเงินกู้สูงสุดร้อยละ 10 ของวงเงินกู้เดิม แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.5 ต่อปี ในปีแรก ปลอดชำระเงินต้น 1 ปี ระยะผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน 5 ปี สามารถยื่นคำขอสินเชื่อภายใน 3 เดือน นับตั้งแต่วันที่ประกาศภัยพิบัติ หรือวันที่ประสบภัยพิบัติ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร 1. มาตรการพักชำระหนี้ โดยการพักชำระหนี้ไม่เกิน 12 เดือน และไม่คิดดอกเบี้ยปรับ 2. มาตรการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน วงเงินกู้ รายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0% เป็นระยะเวลา 6 เดือน ระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน 3 ปี ธนาคารอาคารสงเคราะห์ 1. สำหรับลูกค้าเดิมที่หลักประกันได้รับความเสียหาย สามารถขอรับการลดดอกเบี้ย เหลือร้อยละ 0 ต่อปี เป็นระยะเวลา 4 เดือน 2. สำหรับลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่ที่ประสงค์ยื่นขอสินเชื่อ เพื่อปลูกสร้างทดแทนอาคารเดิม หรือเพื่อซ่อมแซมอาคาร วงเงินกู้รายละไม่เกิน 1 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปี ในปีแรก และ MRR ลบ 3.5 ต่อปี หรือร้อยละ 3 ในปีที่ 2 ถึง 3 3. ลูกหนี้มีสถานะเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ที่หลักประกันได้รับเสียหาย สามารถขอพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยใน 4 เดือนแรก และเดือนที่ 5 ถึงเดือนที่ 16 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อปี 4. ลูกหนี้ NPL ที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้ สามารถขอลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละ 1 ต่อปี เป็นระยะเวลา 1 ปี 5. ลูกหนี้เสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวร สามารถขอลดอัตราดอกเบี้ย เหลือร้อยละ 0.01 ต่อปี ตลอดระยะเวลาคงเหลือ 6. ประกันเสียหายทั้งหลังไม่สามารถซ่อมแซมได้ สามารถขอรับปลอดหนี้ในส่วนของราคาอาคาร และให้ผ่อนชำระต่อเฉพาะในส่วนของที่ดินคงเหลือเท่านั้น 7. สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ประสบภัยที่ทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัย ซึ่งคุ้มครองภัยธรรมชาติ จะพิจารณาจ่ายเงินสินไหมให้แก่ลูกค้าอย่างเร่งด่วนเป็นกรณีพิเศษ สามารถยื่นคำขอเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย 1. มาตรการพักชำระหนี้ 1.1 สำหรับลูกค้าที่มีการกู้ยืมแบบมีระยะเวลา จะได้รับการพักชำระเงินต้นสูงสุดไม่เกิน 3 เดือน 1.2 สำหรับลูกค้าที่มีสัญญาเบิกเงินทุนหมุนเวียน ประเภทตั๋วสัญญาใช้เงิน จะได้รับพักชำระดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 3 เดือน 2. มาตรการสินเชื่อฉุกเฉิน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4.99 ต่อปี ตลอดอายุสัญญา ระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน 5 ปี ปลอดชำระคืนเงินต้นสูงสุดไม่เกิน 1 ปี 2.1 หากลูกหนี้มีวงเงินอนุมัติรวมไม่เกิน 1 ล้านบาท จะได้รับวงเงินกู้สูงสุดรายละไม่เกิน 500,000 บาท 2.2 หากลูกหนี้มีวงเงินอนุมัติรวมมากกว่า 1 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท จะได้รับวงเงินสูงสุดรายละไม่เกิน 1 ล้านบาท 2.3 หากลูกหนี้มีวงเงินอนุมัติรวมมากกว่า 5 ล้านบาท จะได้รับวงเงินสูงสุดรายละไม่เกิน 2 ล้านบาท ทั้งนี้รวมวงเงินเดิมแล้วไม่เกิน 15 ล้านบาท ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย พร้อมให้การช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเป็นพิเศษ โดยสามารถติดต่อสายด่วนฮอตไลน์ของสทน.โทร 02-037-6099 ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยการพักชำระหนี้เงินต้น ชำระเฉพาะกำไรเป็นระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือน และขยายระยะเวลาชำระหนี้ออกไป ไม่เกินระยะเวลาที่พักชำระ และยกเว้นค่าชดเชยผิดนัดชำระ โดยสามารถยื่นคำขอเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2564 บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย. 1. มาตรการช่วยเหลือลูกค้า SME ขนาดย่อม และผู้ประกอบการขนาดย่อม ที่เป็นลูกค้าของบสย.ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย และหนังสือค้ำประกันสินเชื่อ ลงวันที่ตั้งแต่ 15 ตุลาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 จะได้รับการพักชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อ และค่าจัดการค้ำประกันเป็นระยะเวลา 3 เดือน 2. มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้บสย. 2.1 มาตรการลดค่างวด โดยการผ่อนจ่าย20%หรือจ่ายขั้นต่ำ500 บาท สูงสุด 3 เดือน และการพักดอกเบี้ยเกิดใหม่ 2.2 มาตรการพักชำระหนี้สำหรับลูกค้าบสย.ที่ค้างชำระหนี้ไม่เกิน 3 เดือน โดยพักการชำระหนี้สูงสุด 3 เดือน และพักดอกเบี้ยเกิดใหม่ ทั้งนี้สามารถยื่นคำขอเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 นายพรชัยกล่าวเพิ่มเติมว่า มาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปี 64 ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ จะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เช่นประชาชน เกษตรกร ผู้ประกอบการรายย่อย SME ขนาดย่อมเป็นต้น ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ลูกค้า ทำให้มีเงินหมุนเวียน ช่วยฟื้นฟูกิจการ รวมถึงปรับปรุงและซ่อมแซมอาคาร เพื่อให้สามารถใช้ประกอบอาชีพต่อไปได้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ